สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดชีวิตกิ๊กสุวัจนีมีความสุขแม้ไม่รับงานวงการเป็นดาราอีกคนที่รับงานวงการน้อยลงล่าสุดแม่กิ๊กก็ได้โพสต์ภาพลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวพาลูกสาวมารับงานไลฟ์สดขายของสอนลูกได้อย่างดีแบบไม่ต้องอายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าเบอร์สองเข้ามาทำงานกับมัมได้แล้วนะรับงานแม่ลูกทั่วราชอาณาจักรดีใจจุงมัมมีลูกเป็นเพื่อนแล้วรักนะตาขอบคุณทีมงานช้อปปี้ทุกคนฮะทำเอาแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันรัวๆเลยว่าแม่กิ๊กนั้นสอนลูกได้ดีรวมไปถึงคนในวงการอย่างแม่ตั๊กบงกชก็เข้ามาคอมเมนต์ขำๆว่าเป็นสาวแล้วสวยด้วยแล้วนะจะไม่แก่ได้ไงและอาไก่สมพลก็ชื่นชมว่าน่ารักชื่นใจไปกับเธอเลย
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก e News ยี่สิบสี่ ที วี ขอบคุณครับ